สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านมาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้า วันนี้ให้ชื่อตอนว่า แม่ทัพไปเองนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านชลบุรีนะครับสิบเก้านะครับชลบุรีสิบเก้า เรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เปิดมาก็โอ้โหตัดกินกันเลยนะครับ ก็เป็นเกมสิบนาทีนะครับจังหวะนี้ก็ตีเบี้ยทางด้านปีกขวาไปขึ้นไปบ้างนะครับ คุมพื้นที่ทางด้านปีกขวา ต่อต่อไปสีดำเดินนะครับท่านชลบุรีเสริมม้าแล้วก็ตีเบี้ยคู่ ตาต่อไปสีดำน่าจะเดินเม็ดนะครับ เดินเม็ดมาจริงๆครับ จังหวะนี้ ขยายม้าออกไปทางด้านปีกขวา ทิมเบี้ย ขยายม้าออกไปครับ อ้าวคู่ต่อสู้ทิมเบี้ยมาก่อนครับอ่ะทิมสูงขึ้นไปครับ นะครับ ในตำแหน่งของเบี้ยสะกดทับชอช้างห้านะครับ เบี้ยสะกดทับนะครับ ถ้าต่อไปสีดำเดินครับสีดำจะทำยังไงในตำแหน่งนี้นะครับรายการของไก่ก้าวฟ้านะครับก็เป็น เล่นไปบ่นไปนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงคู่ต่อสู้นำเรือมากดนะครับ นำเรือมากดอืมเรา เราเอายังไงต่อนะครับ ตั้งทรงหน้าทรงเบี้ยนะครับ ดีมากครับเราก็กินเบี้ยตัดเข้าไปก่อนทำให้เบี้ยของสีดำนะครับ ที่ตำแหน่งฉอชิงแหว่งไปก่อนครับเอาม้าขึ้นมากินก็ถอยมากลับมาตั้งทรงใหม่ครับ อ้าวปูสามมาแบบนี้กินตัดเข้าไปครับ นะครับ กินตัดเข้าไปเอาอะไรกินขึ้นมาเอ่ยนะครับ นำโคนกินขึ้นมาก็เอาเบี้ยไล่เอาม้ากินมาเอาโคนไล่ครับ เอาโคนขึ้นไปไล่ก่อน คู่ต่อสู้ถอยกลับไปที่เดิมครับฉีกม้าออกไปทางด้านปีกขวาครับ นะครับ เราจะ รักษาแท่นไว้นะครับ ยกม้าขึ้นไปต่อเลย คู่ต่อสู้กินครับ เอาม้ากินโคนไล่ เอาเบี้ยกินดีกว่าครับ ก็ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ อ่ามาแบบนี้ก็อ่ะเบี้ยไล่ไปครับ คู่ต่อสู้พยายามจะเปิดหน้าขุนของเราให้ได้นะครับ แม่ทัพเรายืนอยู่ครับไม่หลบตากดนะครับอ้อรออ้อชิงจริงๆนะครับอ่ะ จังหวะนี้เอาม้าขึ้นไปครับกินขึ้นไปจับเม็ดเม็ดถอยไปแล้วนะครับถอยไปก็ เรามาตีทางด้านปีก ขวากันบ้างครับปีกขวาช่วงกลางกระดานตรงนี้ครับก็เอาเบี้ยขึ้นไปแลกนะครับคู่ต่อสู้กินเข้ามาเราก็จะได้เบี้ยคู่นะครับคู่ต่อสู้ไม่สนนะครับนำเรือมากดนะครับกดก็ดันคนขึ้นไปเลยตรงๆเลย นะครับ เปิดช่องทางด้านปีกขวานะครับเราจะได้นำเรือขึ้นไปก่อกวนนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาผูกไว้นะครับผูกไว้ก็นำเรือไป คู่ต่อสู้จะนำเรือไปผูกเบี้ยไหมเอาขุนมาผูกก็เอาเรือมากดอีกนี่ทำให้ว้าวุ่นใจนะครับ คู่ต่อสู้ไม่หลบตากดแล้วเราจะบุกยังไงนะครับ กิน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 ดันไม่ได้ คู่ต่อสู้ยังเหนียวแน่นนะครับยังเหนียวแน่นอยู่ โยกเรือขึ้นไปไหมนะครับ นำเรือไปลงบ่อซะเลย ลุมกินเบี้ย มีจังหวะดีๆก็ทิ่ม ถ้าเขาเอาเรือมาผูกตรงโคนแล้วก็ทิ่มเบี้ย กินกินกิน กิน เรากินเรือเรากินลุก ก็ได้นะครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นำขุนมาผูกนี่ก็ระเบิดเบี้ยไม่ได้ ก็ต้องดูความผิดพลาดของคู่ต่อสู้นะครับของ คู่ต่อสู้ที่เราเดินด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ยังเหนียวแน่นนะครับอ่านเกมออกนะครับไม่หลบตากดนะครับดันขุนขึ้นมาครับ เอาแม่ทัพมาคุยเหมือนกันนะครับ แม่แม่ทัพมาเองครับสอนเรือแล้วกันครับ คู่ต่อสู้ยังเหนียวแน่นนะครับ เรือด้านหลังคู่ต่อสู้ขาดนะครับเราจะระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าท่านชลบุรีนะครับ ชลบุรีสิบเก้าจะเดินตัวไหนนะครับจะเดินในตำแหน่งไหนนะครับ หรือว่าจะถอยขุน น่าจะถอยขุนครับถ้าคู่ต่อสู้อ่านออกนะครับว่าเรือด้านหลังจะขาดนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ใช้เวลาคิดนานพอสมควรครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่าใช้ม้ามาผูกนะครับแล้วก็ผูก เรือในตัวนะครับป้องกันเราระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับโอ้โห อืม ยอมทิ้งเบี้ยก็กินรุกเข้าไปครับนะครับ ทหารนะครับแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ แถวตอนเรียงหนึ่งนะครับโอ้โหเบี้ยอะไรจะเรียง ซ้อนกันสามตัวขนาดนี้นะครับ มีแต่ทหารเรียงแถวนะครับตอนนี้แถวตอนเรียงเรียงหนึ่งนะครับ ดันคนขึ้นไปเสริมนะครับ นำโคนขึ้นไปเสริมระเบิดโคนก็ไม่ได้ขุนผูกเรือแล้ว อืม ทิ้งเบี้ยหนึ่งตัว ไหลโคนขึ้นไปนะครับผู้เล่นก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ เรตติ้งอยู่ในระดับ ปานกลางนะครับ อ่ะตาต่อไปคู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมนะครับ ดังนั้นเราถอยเรือกลับมา คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อยกม้ามาในตำแหน่งนี้ ทิ้งเบี้ยไปเลยดีกว่าครับ หรือว่ายังไงเอาเรือกดอีกทีครับ คู่ต่อสู้หลบ ทิ้งเบี้ยให้กินเลย แลกกันไปเท่าๆกันได้กินฟรีมาแล้วนะครับเราต้องการระเบิดเบี้ยนะครับ แล้วก็เอาเรือไปผูกเบี้ยก่อนครับ ถ้ากินคนละตัว เขากินกินกิน ผูกไว้ก่อนครับเอามาต่อก็รุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับได้รุกแล้วนะครับ จังหวะนี้ เรือเราไม่ต้องหนีครับแม่ทัพขึ้นไปคุยนะครับ แม่ทัพไปเองครับ ต่อไปสีดำจะทำยังไงต่อ ก็จากรูปเกมนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เสมอนะครับไก่ก้าวฟ้าก็ไม่ได้เป็นต่อตัวเลยนะครับคู่ต่อสู้หลบ ขุนแบบนี้ ไปครับแม่ทัพเราไปต่อนะครับ ต้องเอาแม่ทัพขึ้นไปคุยอย่างเดียวนะครับ ขึ้นปะ สู้กินเราเอาเรือกินลุกก่อนได้ไหมเอาไปก่อนเลยกินละ คู่ต่อสู้เอาเรือมาจับเรากินลุก ปิด จริงๆกินหน้าขุนก็ได้แต่กลัวเรือออกไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้เขาพยายามครับ ต่อล้อต่อเถียงจับเรานะครับถอยหลังกลับมาลอยเบี้ยอีกนะครับดันขุนขึ้นไป เม็ดจะมารุกเราอีกหรือเปล่ารุกไม่ได้นะครับเรือกดอยู่นะครับ ต้องหลบขุนก่อนนะครับหลบขุนก่อน ต่อต่อไปสีดำครับท่านชลบุรีจะทำเยี่ยงไรนะครับ ก็ขอขอบคุณครับผู้เล่นนะครับ ที่เข้าร่วมสนุกครับกับไก่ก้าวฟ้านะครับ หงายเบี้ยครับ ขุนขึ้นมาไหม ขุนขึ้นมานี่เปิดลุกกินเม็ดฟรีนะครับ เอาเม็ดลอยลุกอีกครับเพื่อต้องการกินเบี้ยนะครับไม่เอาครับไม่หิวครับ แม่ทัพขึ้นไปคุย ต่อเม็ดอีก เอาเรือลุกหนึ่งดอก ปักเข้าไป เม็ดกินเขาได้เบี้ยขุน ดันเบี้ยขึ้นไปเลยไหม อืมจะทิ้งเม็ดหรือจะกินเม็ดก่อน ทิ้งไปเลยครับ เม็ดมดไม่เล่นแล้วครับ จริงๆกินก่อนก็ได้นะครับอืม ทิ้งไปแล้วครับทิ้งแล้วทิ้งเลยนะครับ คู่ต่อสู้กินแล้วไม่คืนนะครับ แม่ทัพไปเองครับ ใช้เดี่ยวพันลี้ ถอยเม็ดกลับมาก็เอาเรือลุก ปักก็ไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันปักก็ไปอีกหนึ่งดอก นี่ อย่างน้อยก็ได้ลุกนะครับได้ลุกรัวๆนะครับ ลุกรัวๆก็มีความสุขแล้วนะครับ เบี้ยมาขัดไว้นะครับ ถ้าเราขยับขุนเขาเอาเรือมาต่อเสมอเลย รูปทรงก็เป็นทรงเสมออยู่นะครับจังหวะนี้ก็นำเบี้ยไปไล่นะครับ นำเบี้ยไปไล่ก่อน เรือมาต่อไม่เล่นด้วยครับไม่เล่นด้วยขยับเรือมาหน้าขุนนะครับ เรามีเบี้ยต้องป้องกันอยู่ครับก็ต่อเรือเราไม่ได้ครับขยับเบี้ยตัวนี้มา ต้องนำเบี้ยมากันนะครับ เบี้ยมากันคอยกินสองหนึ่งกินกินกิน ก็เป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวเราจะคุ้มครองเบี้ยอยู่หรือเปล่านะครับอลองดูครับ นะครับ คู่ต่อสู้มาจับกินเบี้ย ต่อต่อต่อกินสองหนึ่งจับกินอ้าวมาแบบนี้ครับ โอ้โหให้โอกาสนะครับ แม่ทัพของไก่เก้าฟ้าต้องไปเองอีกแล้วนะครับ ฉายเดี่ยวร้อยลี้นี่นี่อันนี้เรียกอยู่ในระยะใกล้ครับ ระยะใกล้นะครับก็ขยายใช้เดี่ยวพันลี้พอร้อยลี้พอนะครับจังหวะนี้ขยับขุนครับโดนลุกก็ขยับครับ นะครับ ติดแต้มจนแล้วนะครับจะเอาเรือรุกจนนะครับคู่ต่อสู้ต้องถอยเรือเท่านั้นนะครับ นำเรือออกไปเราก็เอาเรือรุกขุนขยับก็เบี้ยรุกจนสวยงามนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube ก็ดีทาง TikTok ก็ดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจแนะนำแต้มกันได้นะครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะแก้ยังไงในตำแหน่งนี้นะครับ ตัวเท่ากันก็จริงนะครับแต่ว่าตำแหน่งครับของสีขาวนะครับค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้หลบไปก็เอาเรือรุกนะครับแล้วก็เบี้ยหงายรุกจนสวยงามนะครับครับ รุกจนสวยงามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้า คลิปหน้าสวัสดีครับ